วันนี้พาทีมงานโตเกียวมาให้กำลังใจทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ให้ดูให้ดู
บ้านคนเยอะอยู่ดิ
3,000แล้ว
โอ้ย
ไปทางไหนละบาทนี่ฮัน สวัสดีครับเอ้า
มามีนึกว่า
เหมือนเด็กแถวทางนู้นเลยว่ะอีสานนครศรีเลยว่ะ
แม่นหยัง
พ่อล่ะ
ว่าแล้วมันไม่ต้องไปนอนละติเด็กนอกแน่อ้วน
จะไปใส่นี่
ไปนอกเอาไปทั้งนอก
จะไปกันล่ะ
กูจนลอกแล้ว
พูด
จะเป็นมึงนั่นมาเนาะ
ลูกเต่ามา หลวงเต่าเบิด
นั่นมาเนาะ
สาวหน่อยมา เปิดวงสาวหน่อย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยกับเปิดว่า
หันเปิดวงหน่อย พี่ไปอยู่หันเนี่ย
กูบอกพ่อคืนนอนแล้วแต่ว่าปักสิพาไป
เออ
แม่อยู่
อาร์ต คือพ่อห้องแม่
แม่ก็บอกอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหา มานี่หนูจะทายให้
เจอตัวแล้ว
โตเกียวโตเกียวโตเกียวเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อดูสิเห็นไหมนี่
ว่า
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาค่ะ
จะไปเต้หนูบ่
มาจากปั่นเปิดวงสาวน้อยเปิดวง ขอแสดงความยินดีนะครับ
มาหาแม่กับมาดำหน้า
มาสิโต คนดังมาทายมันเนี่ยถ้าคนดังก็ถ่ายรูปให้บังโดนนั่งวิว
เอา
ได้ค่ะถ่ายรูปค่ะพ่อ
คนดังมายามนี้ต่างหาก
วันนี้มาแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับกับวันเปิดฤดูกาลนะครับให้ปังๆเฮงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ
เดินทางปลอดภัยสุขทุกผู้ทุกคน
เอาถ่ายรูปเนี่ย
คือกันล่ะรวยแล้วก็รวยอีกเด้อรวย
คือกันนะลูกเด้อคือกันนะลูกเด้อ
สาธุสาธุส
หลายๆเด้ อ
น้องบิ๊กถ่ายรูปเนี่ยลูก
าธุ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามทางตั้งเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เอากล่องของน้ำเน่เอากล่องของน้ำเน่จะมาไข่นะ
กล้องไฟ
ได้
กล้องไฟ น้องบิวมา
จะนั่งไข่แบงกันมา
อ้วนถ่ายให้พ่อหน่อยนะ
แอดมินแม่อยู่เซฟหน้าประตูอะ
เออนั่นแหละเป็นห้องหาอยู่เมื่อกี้น่ะขายบัตรอยู่
เนี่ย เนี่ย
เอ๊
โอเคค่ะ
สาวน้อยเฮ็ดอีหยัง
เปิดวงปฐมฤกษ์ว่าเปิดน้อย
เนี่ย อ๋อเปิดอยู่ในโดมบ่
มือเปิดจริง เมียนครับ
เปิดอยู่ในบ้านแต่ว่ายังไม่ได้ไปเปิดอยู่สนาม
เมียน สนามกับต่างอีกห้างนึงไม่ใช่ต่างอีกห้างนึง ต่างสองงาน
อยากเก่งเนาะ
ครับแน่มาเลย
เก่ง สาวน้อย ดูเพิ่นบ่ได้ดอก
มันเปิดเอาวันมื่อนี้มันมิทติ้งแฟนคลับวันแรกเปิดผมว่าไปมาก่อน
มีติ้งงานมีติ้ง คนหลายคนหลายบ่
ก็เยอะอยู่ครับเป็นโต๊ะมันเป็นงานภายใน โต๊ะคนไทยเป็นโต๊ะแม่เฉพาะคนแบบที่แบบที่บัตร
ค่ะ
เงินมือจริงกับมือ
ถ้าเข้าไปรับเชิญอยู่พุ่น
แม่ครับ
แม่นบ่แม่นเบิดอยู่บ่นี่
หลายคนนี้ต้องแบบมากคน
ใช่
มากดิ
บ่ได้จอบ
ผมเปิดวันที่8ครับ
ผู้ชายจะไปจอบมื้อใดบัดใจแล้วล่ะ
พอดีพ่อไปมือจะละมืออะไรไปสอบเจ้าคู่กันดอก
แม่ อันพ่อแล้วได้สปอนเซอร์สองเพลงแม่หนูก็จะไปทำงานแล้วนะเดี๋ยวทำเองก็ได้เลยว่ะ เดี๋ยวสปอนเซอร์สองเพลง เพลงบ่แล้วแม่ก็เลย
อีสานนครศรีเปิดวันที่3อีสานนครศรีผมเปิดวันที่8
แม่ก็บ่ได้บ่รับเชิญผู้ใดแบบเหมือน เมืองอากาศแล้วว่าเป็นแต่ว่าเป็นแต่ได้เรียนจักเม็ดวันนี้นะ คนเศร้าบ่าย
รอดเกิด
3แม่
มากเสียเนาะ พอตกมาอีกแม่
ใช่อยู่ แม่แบบ
ทุกปีไม่ใช่ละ
เอาเวทีมาสามมื้อว่าสิมาลั่นอยู่นี่ ของไตเต้นนี่เปียกเบิดมือแรกเอาว่าท่านเต้นแต่เพลงเดียวเด็กน้อยเดียวของว่าท่านเลย วันที่สองมาเต้นได้หอดเพลงสุดท้ายโลกอีก แล้วบ่ได้พ่อไปหยังเป้าตัวรถ
แต่เสือยิ่ง
ได้มาไล่รถ
ปีนี้เห็นเสือยิ่งเปิดเรื่องนี้วัด
มีผู้ชายปะ
ผู้ใต้มีกะว่าหลายแต่ผู้หญิงกับสมัครผู้หญิงหมดเลย
ผู้หญิงจักคน
12และชาย6คอนเสิร์ตแต่คอนเสิร์ต
แก้มาลาพยาบาลแก้